ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวของ Snyder Cut นะครับ ไม่แบ่งไม่หั่น ไม่คั่น Zack Snyder ยืนยัน Snyder Cut จะปล่อยทีเดียวเป็นหนัง สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า Zack Snyder Justice League นะครับอาจจะไม่ได้ฉายแบ่งตอนแล้วนะฮะ ทั้งเรื่องการจะวางจำหน่ายแบบแผ่น Blu-ray ในเดือนมีนาคม หรือว่าซื้อการชื่อหนังปรากฏใน Google Play Movie Roku อะไรพวกเนี้ยก็เป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ หรือว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะปล่อยออกมาในแบบภาพยนตร์เลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะซื้อเวลาให้กับคนเนี่ยสมัครสมาชิกอยู่เรื่อยๆ เพราะตอนนั้นมันยังไม่มีแผนของ Warner หรอกที่แบบหนังฉายโรงและฉายพร้อมกันกับในสตรีมมิ่งเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบจะต้องใช้ Zack Snyder เนี่ยเป็นตัวซื้อให้คนเนี่ยยังคงสมัครสมาชิกอยู่นะ แล้วก็มีคำยืนยันจากคุณ Zack Snyder นะครับผ่านทาง Vero ของเขานะครับว่าหนัง Zack Snyder Justice League ของเขาเนี่ยจะปล่อยออกมาแบบ สี่ ชั่วโมงรวด ก็คือเป็นภาพยนตร์แล้วแหละ จะไม่ใช่มินิซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อาทิตย์จบ สาเหตุว่าทำไมถึงปล่อยแบบรวดเดียวนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือมีข่าวว่าหากฉายแบ่งเป็นตอนเป็นมินิซีรีส์เนี่ยกระบวนการจ่ายเงินทีมงานและนักแสดงเนี่ยจะต่างออกไปจากการฉายหนัง นะครับจะต้องไปทำเรื่องเปลี่ยนเอกสารและอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อย่างเช่นสมมติทำสัญญาว่าจะปล่อยเป็นหนังเราจะจ่ายทั้งหมด สองร้อยอ่ะสองร้อย บาทเราจ่าย สองร้อย บาท แต่ถ้าเกิดจ่ายเป็นมินิซีรีส์เราจะจ่ายตอนละ หนึ่งร้อย บาทอ่ะก็ไป สี่ร้อย โอ้โหเพิ่มขึ้นไปเยอะเลยจากที่สองคือ เอช บี โอ Max เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทยอยปล่อยเพื่อซื้อเวลาสมาชิกให้ยังคงสมัครบริการอยู่นะครับ เพราะแผนการปล่อยหนังของ Warner ฉายลง เอช บี โอ Max เนี่ยไอที่ฉายคู่เนี่ย Warner ฉายลงแล้วก็ลง เอช บี โอ Max ในวันเดียวกัน เฉพาะที่สหรัฐนะนะครับ จะสามารถดึงผู้ชมได้มากกว่า เพราะตอนนี้สล็อตของแต่ละเรื่องใน Warner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างแน่นละ มีหนังลงหนังใหม่ลงทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนสมาธิของเขาเนี่ยเลยจะไปอยู่ตรงนี้มากกว่าที่จะต้อง พี อาร์ หรือสื่อสารให้กับทางสหรัฐเนี่ยเข้าใจ Snyder Cut อาจจะเป็นแค่แบบมวยรองละตอนนี้ตอนแรกที่เขาประกาศอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นตัวดึงผู้ชมได้มากๆแหละ แต่ตอนนี้ก็คือไม่น่าละไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นละนะครับผมก็ปล่อยอยากจะปล่อยก็ปล่อยไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับกำหนดการฉายยังยังคงอยู่ในที่เดือนมีนาคมนะครับผมซึ่งน่าจะประกาศวันฉายอีกทีในตัวอย่างใหม่ที่จะปล่อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ผมก็ไม่เข้าใจนะคนที่บ่นว่าเอ๊ะปล่อยสี่ชั่วโมงแล้วจะแบบเมื่อยตูดแน่ๆเลยดูแบบเฮ้ยเขาปล่อยฉายทาง ทีวีฉายทางสตรีมมิ่งไปฉี่อะไรก็กด pause รีโมทมีกดได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเกิดเขาฉายโรงนะ มันก็มี intermission อยู่ดีแหละนะครับเพราะว่ามันต้องมีจุดพักบ้าง เพราะตอนที่ผมดู Lord of the Ring อ่ะมีพักครึ่งภาคสามมั้งหรือแม้กระทั่ง Godfather ภาคสองเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ได้ดูในโรงนะ แต่มันมันก็มี intermission ที่แบบพักให้คุณไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำไปอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ เป็นรูปที่เขากำลังอยู่ในช่วงการ mix เสียงมั้งฮะ หรืออะไรเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายในการ edit ของตัว Snyder Cut นั่นแหละ ส่วนภาพนี้จะเป็นภาพของ Steppenwolf คนที่นอนอยู่เนี่ยนักรบชาวแอตแลนติส คือมันจะมีฉากหนึ่งอ่ะที่ stunt น่ะเขาแบบบอกเลยนะว่าเขาสู้รบ ลงทุนลงแรงไปมาก แต่ว่าฉากนั้นโดนตัดออกไปจากฉบับฉายโรง อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบโดนกลับมาใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่ง ผมเลยคิดว่าฉากแอคชั่นที่เราเห็นในฉบับฉายโรงเนี่ย มันน่าจะมีส่วนที่โดนหั่นออกไปด้วยนะ อาจจะมีฉากแอคชั่นอื่นที่เรายังไม่ได้เห็น และก็น่าจะเป็นฉากนี้ก็คือเป็นหนึ่งในฉากนั้นนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมดูในมือนึกว่า Mother Box นะ แต่ว่าไม่ใช่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ